โอเคครับ นี่น่าจะเป็นวิดีโอสุดท้าย ของศึกคืนวันแดงเดือดนะ เออก็อาจจะถ้ามีอื่นๆของเกมนี้คงจะไม่ใช่แดงเดือดอะไรแล้ว เพราะมันก็เดิมๆแล้วนะ อาจจะเป็นแบบไปสำรวจตึกนู้นตึกนี้เฉยๆนะครับ พอสุดท้ายเราก็ผมก็จัดชุด ป้อมปืนมาเพียบเลยนะ เออ แล้วก็เดี๋ยววางกับระเบิด สักหน่อยนะ ที่เราได้ฟรีมา มีฟรีมาอยู่ แปดอัน ไม่ได้เดินไปเก็บ เสียดายเหมือนกันน่าจะไปเก็บตามค่ายทหารอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ โอเค ก็ เดินดูให้ดูนะ มีติดใบพัดสามอัน แล้วผมก็แยกสายไฟไว้เป็นชุดๆเหมือนเดิมนะ สองคู่นี้ก็เป็นเส้นหนึ่ง สองอันนี้ก็เป็นเส้นหนึ่ง ที่จริงเส้นนี้ไม่ค่อยโดนนะ แล้วก็สามอันนี้ ก็เป็นมาจากชุด เส้นหนึ่งเหมือนกันแยกแยกสายกัน แล้วก็นี้เป็นกับดักลูกดอก ส่วนใบพัดเนี่ยผมก็อันนี้คู่หนึ่งนะตัวนั้นก็แยกตัวเดียวเลย ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใคร ส่วนปืนกล ผมก็ อันนี้สองอันนี้จะเป็นควบคุมวงนอก วงนี้วงนี้ตัวนี้ก็เป็นวงนี้ เฮ้ย จำผิดปะไม่รู้แต่คือสองเส้นนอกเนี่ยเป็นคู่หนึ่งแล้วกันเออประมาณนั่นแหละ นี่ก็เป็นปืนกลปืนกล เดี๋ยวผมว่าผมจะเปลี่ยน เป็นโหมด hard ยากสุดดูแล้วกันสำหรับสุดท้ายอ่ะเออ ยังไม่ได้นะ เอาตอนนี้ผมเป็นโรคยากใช่ไหมแต่มันจะเป็นมียากสุดด้วยแต่เดี๋ยวว่า นี่มาอธิบายเฉยว่าแล้วก็ติดป้อมปืนอะไรไปบ้างนะ แล้วก็นี่ก็ข้างบนก็เพิ่มลูกซองมาเผื่อยิงนกที่มันบินมาน่ารำคาญ ตัวนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ก็คืออันเนี้ย เราก็ใช้พลังแสงอาทิตย์เพื่อมาชาร์จให้กับอันนี้ พอเราใช้ไปเรื่อยมันจะลดลดไปใช่ไหมเราก็ใช้กลางวันให้ชาร์จแบต ทำให้กลางคืนเราก็ใช้ได้นะ พอป้อมปืนอันนี้เสร็จเราจะไปเพิ่มอีกสองอันนะครับตอนนี้เสร็จแล้ว ส่วนแผงไฟเนี่ยผมเอาเป็นนี่ไฟฟ้าหมดเลยเนี่ยอันนี้คือไฟฟ้า อันนี้คือพัดลม อันนี้เผื่อเวลามันมาใกล้นะเราก็ใช้อันนี้เพิ่ม อันนี้ก็พัดลมสามอันนอก ส่วนอันนี้ก็ จะเป็นลูกดอกใช้กล้องวงจรปิดนะเดินมาแล้วก็ยิงยิง ตัวนี้ก็เป็นป้อมปืนล้วน ตอนนี้เป็นไฟบ้าน ผมติดหลอดนี้ออกไปนอกบ้านเพียบเลยเพราะว่า สิ่งในบ้านแม่ง แหลก กระตุกเฉยเลยหลอดไฟเยอะแม่งกระตุก นี่ผมจะเพิ่มป้อมปืนมาอีกสองอันนะครับก็คืออันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวดิ ต้องหมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อย เอ เวลาเติมกระสุนแล้วก็กระโดดมาเติมกระสุนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกกระบอกนึง เพื่อมันเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วก็ ปึ๊บ โอเค ไฟแล้วก็เอามาเหมือนเดิมนะแล้วก็ใช้อันนี้เป็นตัวควบคุมปืนหลัก แต่ผมจะลากมาตรงนี้มันมี มีเลที่ผมว่างอยู่ปึ๊บ อ้าวแดงว่ะ ไม่ถึง อะไรครับเนี่ย อืม เราเก็บมาเก็บมา มาติดตรงนี้นะ ต้องเดินไปลากใหม่ โอ้ยเฮ้ยทำไมไฟนี้มันติดอ่ะ เฮ้ยมันจากอะไรวะเนี่ยต่อไว้แล้วลืมหมดเลย ช่างมัน เรามีปืนข้างล่างได้อีกสามกระบอกแล้วครับ ฝั่งนั้นสามฝั่งนั้นสาม อย่าใส่ไฟอย่างเยอะ โอเคอันนี้เราก็มาเติมกระสุนให้มัน เอ่อปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอเค ผมเพิ่งที่นี่แหละเปลี่ยนละเราจะคือสุดท้ายเราจะเพิ่มเป็น ยากสุดเลยนะแล้วก็เดี๋ยวลดเวลาแล้วกันจะได้เร่งเร่งเร็วๆ ห้าสิบ เฮ้ย เวลามันก็น้อยไปป่ะ ก็หกสิบนาทีมันน่าจะกลางคืนเร็วขึ้นนะ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันปรับไม่ได้เออคิดว่าแบบเลือกไปแล้วแต่เริ่มต้นก็คือต้องเล่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออมันปรับระหว่างครั้งได้นี่หว่าผมก็เลย เดี๋ยวปรับพอสุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยวเราก็รอให้มันมืดนะเออแต่พอมันปรับเป็นหกสิบนาทีแล้วแม่งก็มืดเร็วอ่ะ อ่ากินข้าวก่อนนะ น้ำเจ็ดสิบแปด ตาลองแล้ว โอเคตอนนี้ก็ สี่ทุ่มแล้ว อืม ไปดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะมากันหรือยัง นี่ไงล่ะ เราทักทายไปก่อน โอ้โห กูจะแตก เยอะมาถึงจะไม่ถึงสายฟ้าเลยอ่ะถึงรั้วไฟฟ้าเราเลยอ่ะตายก่อน นี่มันยิงใครยิงฝั่งนี้อ่ะ โอ้โห ประสิทธิภาพยอดเยี่ยมมากครับ แล้วก็โอ้โห ลงมาข้างล่างนี่แบบ แทบแตก นี่มันอยู่ท่ามกลางสงคราม
I've got a bad feeling about this.
รอเติมกระสุนให้ น้องๆเราแล้วกันนะ รอบนี้เข้ามาฝั่งนี้เยอะมากเลยอะ ไหนลองเช็คดูซิว่าอืม ผมว่ากระสุนเราไม่น่าพอ แต่กระสุนป้อมปืนเราแม่ง รัวมาก อ่าเราอาจจะต้องเก็บอันนี้ลงไปนิดนึงนะ แล้วก็เพิ่ม เก้ามมเข้ามา <laughs> โคตรยับ ไม่ต้องยิงกันเลยทีเดียว แบบเดินยังไม่ถึงโซ่ไฟฟ้าเราเลยอ่ะ เฮ้ยโทษโทษ อ่า
Master, we are not alone.
ปลดล็อกใส่กระสุนไป อ่าฉันมาเติมให้นะ เมื่อกี้ใครมันลงมาข้างล่าง โอ้โหอันนี้ยิงจะหมด เดินไม่ทันถึง ของเราเลย อันนี้กระสุนนี้ใช่ไหม ผมเก็บอันนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ยนกมาแล้ว
I've got a bad feeling about this.
เธอไปเติมกระสุนข้างหน้านะ เฮ้ยยังไม่หมดเลย ตอนนี้มันแบบไปยิงตัวข้างบนใช่ไหมมันยังไม่ค่อยมีใครขึ้นมา ยังโอ้ยโอ้ย แม่งมากัดเรา ลูกซองเขาได้ใช้ไหมลูกซองก็ยังไม่ค่อยได้ใช้มาก โอเคลูกซองยังอยู่ยังอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่ บอกนี่ละอันนี้ก็โอ้นี่ยิงเยอะเนี่ย เออ ส่วนอันนี้ก็โอ้ยเพียบเพียบ เราช่วยยิงจากไกลๆแล้วกัน ยิงข้างบนนะโอ้ ปล่อยไป เราต้องคอยระวังไอ้ตัว ซี โฟร์ ก็พอ เหมือนอยู่ท่ามกลางสงคราม ผมไม่รู้เขายิงแม่นด้วยหรือเปล่าเหยียบยิงนี่ทุกโดนโดนเยอะไหมด้วยนะ ดูดิ ล้มกันเป็นเบื่อเลย เดี๋ยวผมลงมาดูกระสุน ให้น้องๆหน่อยหนึ่ง โอ้โห เสียดายน่าจะใส่ ลูกใหญ่ได้นะ โอ้ยนี่หมด <laughs> อุ้ยไม่พอเลยอ่ะ กระสุนไม่พออ่ะ อาจจะต้องเอา ต่อก่อมาใช้เพิ่มเลยนะเนี่ย โอ้โหหมดเลยครับฝั่งนี้ อ๋อ ใช้กระสุนธรรมดาเหรอ ใช้จอกอไม่ได้ โอเค เอาละไงเราต้อง พึ่งเป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วล่ะนะ ในเมื่อน้องเขาใช้จอกอไม่ได้ เราก็อาจจะต้องมาใช้นี้แทน หรอจริงหรอ ไหนไปดูดิ โดนอะไรอ่ะ
Master, we are not alone.
เอาโดนอ้วกเหรอ เออแม่งใช้กระสุนจอก่อไม่ได้ว่ะ เอาแล้วไง ปึ๊บตีสองยี่สิบเอ็ดแล้วครับ ได้อยู่ เราต้องยิงเองแล้ว โอ้ จะไปเปิดที่นี่เพิ่ม ว่าว่า มายิงฝั่งนี้แทนนะมันบัง ผมก็นึกว่าป้อมปืนใช้กระสุนเจาะของได้สิเลย เฮ้ยมาแล้วไอ้ตัวนี้มาแล้ว อืม ปืนมาอีกแล้ว โอเคตกไปข้างล่างได้ก็ดี ระเบิดมันแรงมากทำไมตอนเราใช้ ซี โฟร์ ไม่เห็นแรงขนาดนี้ โอ้ยมาอีกแล้วไปไปไม่ต้องมาเออ โอ้โหน้ำมันมาตายแถวนี้ด้วยนะ เทหล่นไปแล้ว เอาเดี๋ยวเดียวมันยังไม่ตาย เทตาย ตกกระจายหมด เออแต่หกสิบนาทีมันก็จะตีสามแล้วว่าแต่ แต่ซอมบี้มันจะมารัวๆใช่ไหมแต่ถ้าเราเลือกสองชั่วโมงอ่ะมันอาจจะช้านิดนึงแต่ซอมบี้มันก็จะแบบมีช่วงเว้นบ้างบ้างใช่ไหม เอาแต่ไม่มีไดวงไดมูฟรอบนี้ไม่มีหมาด้วย นี่นี่ ใครมันยิงใส่เราจัง นี่เนี่ยเธอจะมาพ่นใส่ฉันใช่ไหมไม่ต้องเลยนะ ป้อมปืนเรากระสุนหมดเลยยังวะเนี่ย กระสุนแบบที่เก็บไว้ เป็นพันๆนัดก็หมดในคืนเดียวนะ คนเรานี่ไม่ทำงานเลยนะ เฮ้ยมาอีกแล้ว <laughs> อย่าให้มันมาระเบิดที่บ้านเราได้นะเนี่ย โอ้ complete แล้วนะครับ เอา โอเค complete มา เอาไฟอะไรหมดอ่ะ เอาไฟเราโดนยิงดับหมดเลยวะ ยังยังยังมีคน ไม่กลับบ้านอีกนะ งานปาร์ตี้เลิกแล้วเพื่อน ไหนดูซิ challenge ของเราครบแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ ไปดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้างนะเฮ้ย ดีนะเนี่ย ดูยังมีคนอยู่ ยังมีตัวไม่กลับ จะไปเดินดูของซะหน่อย กระสุนที่เราเยอะมาก น่าเสียดายที่มัน ใช้ไม่ได้ดิ เออรถไปเลยผมอยากรู้ว่าเราจะได้ รางวัลอะไรหรือเปล่า เฮ้ยยังอยู่อีกเหรอยังมีอีกเหรอ อะไรอ่ะ เอาเอาไอเว
I've got a bad feeling about this.
จะยิงเจ้าของบ้าน เฮ้ยรอบนี้ถุงไม่ค่อยหายอ่ะแปลกจัง รอบก่อนถุงนี่หายบานเลย อืม เฮ้ยยังมีอีกเหรอ
Didn't watch your back.
อ่าเราก็ได้รางวัลนะ รอดชีวิต ก็ของซ้ำหมดเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ย อืมก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
I sell to anyone,
ก็ขายไป
even morons like you.
ก็น่าจะเป็น จบแล้วแหละน่าจะไม่มีอะไรแล้ว คิดว่าถ้าจะเล่นอีกทีอาจจะ ต้องรออัป
Don't let the door hit you on your way out.
patch ใหม่ๆนะแต่คงจะใช้ตัวละครเดิมไปแหละ แต่ต้องรอ patch ใหม่ หรือไม่ก็ เออยังบอกไม่ถูกแล้วกันนะแปลว่าจบแล้วกันนะซีซั่นนี้ก่อนซีซั่นที่สอง ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ถ้าชอบสามารถกดไลค์กด Subscribe หรือพูดคุยติชมได้ที่ใต้วิดีโอเลยครับ ขอบคุณครับ